และนี่ก็คือบรรยากาศของเมือง strangerville ตอนนี้ค่ะ
ไม่ซิม เฮ้ย เหมือน Stranger Things เลยอะเราต้องเกณฑ์ซิมสามคนมาช่วยหยุดต้นตอของโรคติดเชื้อ นี่คือต้นตอของโรคติดเชื้อเหรอ ตอนนี้เราก็พยายามยั่วยุมันอยู่นะคะ เราพยายามยั่วยุพระแม่ธรณีนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย เขามีแบบลากไปถึงชั้นล่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นตอของ เมืองนี้ที่ทำให้เมืองนี้เนี่ยเป็นแบบเมืองป่วนคนแปลกนะคะ เรายั่วยุแล้วเดี๋ยวเราลองพยายามติดต่อสื่อสารดูนะคะ ให้วัคซีนกับซิมสามคนเราต้องทำไง สร้างวัคซีนทดลองที่เครื่องวิเคราะห์เคมีในห้องปฏิบัติการลับทดสอบสิ่ง อุ้ยอุ้ย นี่เกิดอะไรขึ้น ดูดิ น่ากลัว เห็นไหมพระแม่พฤกษามีอานุภาพแรงกล้าทางที่ดีอย่าต่อสู้กับหล่อนเพียงลำพัง ตอนนี้คุณสามารถสร้างวัคซีนที่เครื่องวิเคราะห์เคมีได้แล้วให้วัคซีนซิมอื่นและเกณฑ์พวกเขามาร่วมต่อสู้กัน สร้างวัคซีนทดลองจะต้องมีกลุ่มก้อนสปอร์ห้าอัน และผลต้นพิลึกพิลั่นหนึ่งอัน ถ้าสามอันก็ต้องมีผลสามอันใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาสปอร์ก่อน สปอร์ก็ต้องมีทั้งหมดสิบห้าอัน แล้วก็ ผลพิลึกพิลั่นอีกสามอัน ตอนนี้เราก็ได้กลุ่มก้อนสปอร์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อต้นพิลึกพิลั่น ถ้าหาต้น หาผลจากต้นพิลึกพิลั่นไม่ได้แล้วเราก็จะไปซื้อเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปหาดูกันนะ ตอนนี้ไมค์ก็ได้เดินทางมาที่บาร์นะคะ บาร์ที่เดิมที่เราเคยมา มันก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาอีกว่าจงหยุดยั้งโรคติดเชื้อ คุณได้ค้นพบต้นตอของโรคติดเชื้อที่สร้างปัญหาให้กับเมืองป่วนคนแปลกแล้ว พืชพระแม่ขนาดยักษ์ที่ถูกฝังอยู่ชั้นใต้ดินของแลบ ทางเดียวที่จะทำให้เมืองกลับสู่สภาพปกติก็คือการกำจัดสิ่งมีชีวิตนี้ทิ้งซะ หายารักษาโรคติดเชื้อนี้รวมรวมทีมเพื่อทำลายล้างพระแม่พฤกษา โอเค เหมือนเขามีผลของต้นพิลึกพิลั่นขายด้วย เราจะซื้อซื้อสักสิบอัน เจ็ดอันเนาะเผื่อเสียนะคะ โอเค เราได้ผลพิลึกพิลั่นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แลบกันนะคะ เพื่อไปทำตัวอย่างยา แล้วก็เอามาให้เพื่อนของเราอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่แลบแล้วนะคะ แล้วก็พาเพื่อนมาด้วยเพื่อที่เราจะไปลงไปข้างล่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้คีย์การ์ดก่อน ตอนนี้เราทำการสร้างวัคซีนอยู่นะคะ เราก็จะทำให้ครบสามอันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ไมค์ทำครบสามอันแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้วัคซีนมาทั้งหมดสามอันแล้วนะคะ เราต้องทดสอบวัคซีนก่อน อ๋อ นี่มันวัคซีนทดลองเหรอ ทดสอบกับซิมที่ถูกสิง อ้าว งั้นที่เราทำไปสามอันก็เหลวเป๋วอะดิ อันนี้มันคืออันทดลองใช่ไหม มันคืออันที่ยังใช้จริงไม่ได้ อ้าวตายแล้วเราก็ใช้สปอร์ไปหมดแล้วนะคะ หรือเราต้องหาสปอร์ใหม่เพิ่มอีกสิบห้าอันเลยเหรอ บ้าบอ โอเคเดี๋ยว มายจะทำการสแกนหาสปอร์ให้ครบสิบห้าอันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่บาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมองหาซิมที่เขาติดเชื้อ และก็ลองนำยาตัวอย่างนะคะ ไปใช้กับซิมนั้นดู ตอนนี้เราก็เจอซิมติดเชื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ยากับเขากัน โอเค ดูซิคุณแซม ทดสอบวัคซีนทดลองหน่อยนะคะ ตื้อเราเอาวัคซีนเทใส่หน้าเลยนะ แล้วหายไหม เอ้ย หายแล้วนะคะ วัคซีนนี้เหมือนจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาเล็กน้อยแต่ไม่สามารถขจัดโรคติดเชื้อได้ อ่ะ โอเค ต้องลองทดสอบต่อไปอีกนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเนาะ เดี๋ยวรอหาซิมอีกคนนึงนะคะ เพื่อมาทดสอบกับยาของเรา ตอนนี้ไมค์ก็ได้เจอผู้ติดเชื้ออีกคนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทดลองวัคซีนทดลองกับเขากัน เราก็จะมาดูว่าเขาหายไหมนะคะ วัคซีนนี้เหมือนจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาเล็กน้อย แต่ไม่สามารถขจัดโรคติดเชื้อได้ ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้อีกเราก็ต้องกลับไปที่ห้องทดลองอีกนะคะ แล้วก็ทำมาเพิ่ม โอเคค่ะ เราก็กลับมาที่แลบเป็นรอบที่ล้านแปดนะคะ <laughs> เวอร์ไปนะคะ ก็มาบ่อยจริงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราใช้คีย์การ์ดลงไปด้านล่างกันเลย เราต้องทำเพิ่มจนกว่าเราจะสำเร็จนะคะ ต้องสร้างวัคซีนทดลองเพิ่มอีก ด้วยความอยากรู้ว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะติดเชื้อไหม แล้วถ้าเราติดเชื้อแล้วเรากินยาที่เราปรุงขึ้นมาเองอะ วัคซีนทดลองที่เราปรุงขึ้นมาเอง เราจะหายไหมนะคะ เคนี้คือเรากินผลต้นพิลึกพิลั่นเข้าไปนะคะ ตอนนี้เราถูกเข้าสิงอยู่นะ เราจะทดสอบวัคซีนเลยนะคะ ถ้าเราหายก็แสดงว่าวัคซีนทำได้แล้ว ยูเลกาเหมือนว่าวัคซีนนี้ยับยั้งโรคติดเชื้อได้ ย้อนกลับไปที่ห้องปฏิบัติการลับเพื่อใช้เครื่องวิเคราะห์เคมีสร้างวัคซีนกันโรคติดเชื้อขึ้นมา โอเค เราสามารถสร้างวัคซีนที่ถูกได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างวัคซีนกันเลยนะคะ แปลงวัคซีนทดลองให้เป็นวัคซีนโรคติดเชื้อนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เดี๋ยวสร้างวัคซีนอีกอันหนึ่ง แล้วก็ต้องหาสปอร์เพิ่มอีกห้าอันนะคะ เพื่อทำวัคซีนให้ครบสามอัน แล้วเดี๋ยวก็เราจะเรียกเพื่อนเรามาที่นี่นะคะ พอเราเรียกเพื่อนมาที่นี่ปุ๊บ เราก็จะให้เขากินยาที่เราทำไว้ โอเค เดี๋ยวเราฉีดวัคซีนให้กับเจสก่อนนะคะ เอ้ย ไม่ได้ฉีดนี่สาดเลยนะคะ สาดวัคซีนไปเลย ตอนนี้เจสมีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสาดใส่หน้าของจอดินด้วยนะคะ สาดใส่หน้าจอดินเสร็จแล้วก็จะไปสาดใส่แดเรียลนะคะ ได้รับวัคซีนแล้วได้รับการป้องกันจากเชื้อโรคชั่วคราวนะคะ แล้วเราก็จะเกณฑ์เขานะคะ เข้ามาร่วมกับฐานทัพของเรา ตอนนี้เรารอเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนกำลังเดินมากับเราด้วย เราจะไปต่อสู้กับพระแม่พฤกษาคนเดียวไม่ได้นะ เราต้องต้องมีกำลังพลของเรานิดนึง กำลังพลของเราอยู่ไหน กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะ เหนื่อยเอาการเอาเรื่องเหมือนกัน โอเค ครบแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปสู้กับพระแม่พฤกษากันเลย ใช้คีย์การ์ดนะคะ ไปไปไปเพื่อน ต่อสู้กับพระแม่ร่วมกันกับคุณจอดิน คุณเจส และคุณดาเรียลนะคะ โอเค นี่คือนาทีประวัติศาสตร์ เราจะต่อสู้กับพระแม่พฤกษาแล้วค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็เริ่มเลย ตอนนี้เราเป็นแกนนำนะคะ เข้ามาแล้ว เอาตอนนี้มีคนที่ติดเชื้อเข้ามาได้ด้วยนะคะ เห็นไหม ด้านล่างนะคะ จะมีคนติดเชื้อเข้ามาอยู่ โอ้ยพระแม่พฤกษาโหดมาก เขาพาคนเข้ามาต่อสู้กับเราเพิ่มนะคะ เห็นไหม เฮ้ย ไงล่ะ ไงล่ะ พระแม่พฤกษา จะสู้ไหวเหรอจ๊ะ เรามากันสี่คนนะ อ้ายมาสี่คนนะจ๊ะ อุ้ยดูดิ ฉากทำสวยเนาะ ทำดีนะคะ แต่ว่าพระแม่พฤกษาเหมือนดูท่าทางจะแพ้แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ได้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะคะ เหมือนเราจะชนะ แต่ เฮ้ย เฮ้ย เราแพ้หรอ เราแพ้หรอ พระแม่พฤกษาไม่มอดม้วยไปง่ายๆแน่ เกณฑ์ซิมมาช่วยเพิ่มหรือสร้างวัคซีนเพิ่มเพื่อขวางใส่หล่อน เพื่อขว้างใส่หล่อน อ่ะ เราต้องเกณฑ์คนมาช่วยอีกเหรอ อันนี้ไมค์ก็ได้ทำวัคซีนเพิ่มขึ้นมาอีกสี่อันนะคะ เพื่อจะเอาไปปาใส่พระแม่พฤกษาใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะตามตัวเพื่อนเรามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชวนมาที่นี่เลย สำหรับผลนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อสู้ครั้งที่สองของทีมของไมค์เองนะคะ ว่าเราจะเอาชนะพระแม่พฤกษาได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอติดตามกัน ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อสู้ครั้งที่สองของทีม MILD SIMS นะคะ เพื่อที่จะจัดการพระแม่พฤกษาให้จงได้นะคะ คราวนี้นะ พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมารอติดตามชมกันนะคะ มาสิครับ ตอนนี้เรากำลังต่อปาวัคซีน การโรคติดต่อใส่ซะนะคะ โอ้ยโอ้ย รุนแรงมากนะ ต้องสเปรย์มาถึงมาหน่อย คำสั่งแบบกลุ่ม ฉีดน้ำใส่นะคะ ชาร์จ ระวัง ก็สเปรย์มาถึงมาอีกทีหนึ่งนะคะ คำสั่งแบบกลุ่ม ระวัง ตอนนี้เราจะมีโอกาสชนะไหมนะ อุ้ย อันนี้คือพลังชีวิตของพระแม่พฤกษาใช่ไหม เออ ตอนแรกเราไม่เห็นเนาะ มันมีพลังชีวิตด้วยนะคะ เราจะต้องทำจนกว่าพลังชีวิตของมันจะลดออกไป และอย่าให้ทีมของเราเนี่ย มีระดับการติดเชื้อจนเต็มหลอดนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วนะว่าทำไมครั้งแรกเราถึงไม่ผ่าน ว่าเอ้ย คำสั่งแบบกลุ่มพูดเป็นหมดอะสั่งการให้ปาวัคซีนเลย แล้วก็สั่งการให้ปาวัคซีนกันโรคติดเชื้อเหมือนกัน และนั่นแหละ เยี่ยม เยี่ยม ปาวัคซีนอีกชิ้นหนึ่ง นั่นแหละ โอ้ ให้มันได้อย่างนี้สิ เพื่อนเรา เก่งจริง คำสั่งแบบกลุ่ม Volleyball War Cry อีกครั้งหนึ่ง พระแม่จะตายแล้ว พระแม่จะตายแล้ว อุ้ยเราจะชนะแล้ว ไม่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  อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียว เราก็จะชนะแล้ว เราต้องต่อสู้กับผู้ถูกสิงด้วยใช่ไหม อุ้ยทีมเราจะติดเชื้อแล้วเนี่ย คำสั่งแบบกลุ่ม ตอนนี้เราป่าวัคซีนไม่ได้ อุ้ยจะทำไงให้เลือดมันลดอ่ะ ใกล้เต็ม ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว อุ้ยเลือดจะหมดแล้ว จะชนะแล้ว ทุกคนเราจะชนะแล้วค่ะ เฮ้ย คำสั่งแบบกลุ่ม Variable Cry ครั้งหนึ่งน่าจะชนะแล้วแหละ เฮ้ย เยี่ยม โอ้ชนะแล้ว ได้รับรางวัลยินดีด้วยคุณปกครองเมืองแบบเผด็จการของพระแม่ได้ถูกพิพากษาแล้วชัยชนะเยี่ยงวีรบุรุษของคุณได้รับการตอบแทนเป็นชิ้นส่วนตัวอย่างของพระแม่ให้คุณนำไปจัดแสดงได้นิทานสำเร็จแล้ว หลังจากวางแผนและสืบสวนมานานอาจมีการต่อสู้สุดแหวกแนว นิดหน่อย ก็ได้ปลดปล่อยเมืองป่วนคนแปลกให้พ้นจากเงื้อมือของพระแม่พฤกษาแล้วจากอุปนิสัยที่ได้รับคือวีรบุรุษแห่งเมืองป่วนคนแปลก ว้าว ได้อุปนิสัยใหม่ด้วยนะคะ เป็น วีรบุรุษแห่งเมืองป่วนคนแปลก เราจะได้อะไร อ๋อ จะได้รับจดหมายจากแฟน จาก จากแฟนคลับนะ รวมถึงสามารถบอกเล่าเรื่องราวการพิชิตต้นตอแห่งโรคติดเชื้อได้ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างบนกันนะคะว่า ข้างบนเขาเป็นยังไงกันแล้วบ้าง โอ้ยกลายเป็นเมืองที่สะอาดตานะคะ เกิดคุณเอาชนะพระแม่พฤกษาและพาเมืองป่วนคนแปลกกลับสู่สภาวะปกติได้ คุณสามารถกลับไปหาพระแม่พฤกษาได้ทุกเมื่อ เพื่อปลุกหล่อนขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อหล่อนฟื้นคืนชีพแล้ว คุณจะสามารถตั้งระดับโรคติดเชื้อให้หล่อนตามความแปลกประหลาดที่คุณต้องการได้ สิ่งนี้จะเปิดโอกาสให้คุณได้เล่นเนื้อเรื่องนี้กับครอบครัวอื่นๆอีกครั้ง อ่ะ ก็คือเราสามารถ ทำแบบเนี้ย แบบที่มายทำตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็คือตั้งแต่สืบตัวสืบต่างๆเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่ง หรือได้เรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จภารกิจแล้วเรียบร้อย เราก็เข้าไปหาพระแม่พฤกษานะคะ เราก็จะตั้งค่าเขาให้เมืองนี้เนี่ยกลับมาติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแก้ไข ของเมืองป่วนคนแปลกสำหรับการถอดชุดฆ่าเชื้อนะคะ ก็ กดที่ชุดนะคะ แล้วก็กดถอดชุดป้องกันสารเคมีออก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การช่วยเหลือเมือง strangerville นะคะ กับการติดเชื้อโรคจากพระแม่พฤกษานะคะ ก็ ถ้าใครมีภาค strangerville เหมือนกันแล้วยังไม่ได้เข้าไปลองเล่นเนี่ยก็เข้าไปลองเล่นได้นะคะ ก็สนุกดี ก็กินเวลาไปเกินครึ่งวันเลยแหละนะคะ ที่มาทำเดี๋ยวก็ไปที่ห้องวิจัย เดี๋ยวก็กลับมาที่บาร์ เดี๋ยวก็กลับไปที่บ้านนะคะ โอเคก็นานพอสมควรนะคะ ไหนจะต้องตีสนิทกับชาวเมืองอีก เพื่อจะให้ไปเป็นทีมกับเรานะคะ ในการต่อสู้กับพระแม่ปรึกษา ก็ออกจะออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มันก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาจะมา Review อะไรนะคะ หรือว่าจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูนะ ก็คอยติดตามไว้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะ เวลาที่มามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วสำหรับใครที่กำลังรอแบบปล่อยน้องอยู่นะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่าจะปล่อยน้องอยู่นะคะ น้องก็ หน้าตาน่ารักใช่ไหมล่ะนะคะ โอเค ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ